สวัสดีค่ะ เนยจากร้านเพื่อนช่างจังหวัดเลยนะคะ วันนี้มาทำความรู้จักกับโซลาร์เซลล์กันนะคะ ว่าโซลาร์เซลล์นั้นทำมาจากอะไรนะคะ จริงๆแล้วโซลาร์เซลล์นั้นทำมาจากดินหินทรายนั่นเองค่ะ เพื่อนๆเคยไปเที่ยวทะเลกันไหมคะ
ไม่เคยค่ะ แล้วทรายที่อยู่ทะเลเกี่ยวข้องอะไรกับโซลาร์เซลล์ของเราคะ
อ๋อเพื่อนๆจะเห็นหาดทรายขาวๆที่มีระยิบระยับตามท้องทะเลค่ะ จริงๆแล้วตรงนั้นนะคะคือธาตุซิลิคอนนั่นเองค่ะ ส่วนกระบวนการผลิตของเรานะคะ จะนำเอาดินหินทราย มาสกัดคัดแยก เอาธาตุซิลิคอนบริสุทธิ์ออกมาค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำธาตุซิลิคอนบริสุทธิ์นั่นแหละค่ะ ไปเข้าสู่กระบวนการผลิต ให้เป็นแผ่นโซลาร์เซลล์ตั้งต้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอานำแผ่นโซลาร์เซลล์ตั้งต้นนั่นแหละค่ะ ไปประกอบรวมกันหลาย ๆ แผ่นเข้าด้วยกัน ให้เป็นแผงโซลาร์เซลล์อย่างที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เนยมีเกร็ดความรู้เล็ก ๆ น้อย ๆ มาฝากเพื่อน ๆ เพียงเท่านี้ อย่าก่อนเนยจะไปเนยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ